สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มาเจอใบเตยในคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อข่าวดีที่คุณจะได้รับในอีก 7 วันนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับในอีก 7 วันจะเป็นเรื่องอะไรไปชมไปฟัง แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้น่าจะดึงดูดคุณนะคะ และบุญสัมพันธ์กับใบเตยเนาะถึงได้มาเจอกับคลิปนี้นะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วัน 5 ไม้ 9 เหรียญนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะ คุณอาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เนี่ยไปจิบไวน์เบาๆ ไปอ่านหนังสือนะคะ อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขนะคะ แล้วก็มีอิสรภาพในเรื่องของเวลา ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการใช้ชีวิต คุณจะมีความรู้สึกว่าในอีก 7 วันเนี่ย คุณอยากทำอะไรตามใจตัวเองคุณก็ทำ คุณไม่คัดค้าน คุณไม่สับสนในตัวเองว่าคุณจะทำหรือไม่ทำดี แต่คุณจะตัดสินใจได้ทันทีว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร การเงินการทองไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นใน 7 วันนะคะ และที่สำคัญนะคะ การงานจะค่อนข้างวุ่นวาย ถ้าคุณอาจจะแบบ ถ้าคุณทำงานที่คุณไม่ได้ถนัดมาก คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมการงานมันวุ่นวายจังเลย แต่ไม่ว่าจะวุ่นวายสักแค่ไหน คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรนะคะ มันอาจจะดูวุ่นวายสักหน่อยในช่วงเริ่มนะคะ แต่มันจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณทำมีลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่แวะเวียนมาซื้อสินค้าของคุณนะคะ และตัวคุณเองนะคะ ถ้ามีความรู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนคนอื่นทะเลาะกันแล้วเราเป็นคนกลางเนี่ย คุณจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้นะคะในอีก 7 วันนะ จะมีข่าวดีจากคนที่อายุอ่อนกว่านะคะ หรืออาจจะมีคนที่อายุอ่อนกว่าคุณเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนั้นกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ เอ้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่ผิดหวังเสียใจทุกข์ใจ อกหักช้ำรักมานะคะ เราจะสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นในที่นี้คืออะไรนะคะ เราจะไม่ไปมีความรู้สึกแบบทุกข์ใจเสียใจท้อใจเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ อะไรที่มันเป็นความหม่นหมองนะคะ เป็นความทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจนะคะ เราเองจะเริ่มเคลียร์ความรู้สึกเหล่านั้นได้นะคะ ดีท็อกความคิดลบๆได้แล้วตัวเราเองนะคะ จะมีความเบิกบานหัวใจมากขึ้น สดใสมากขึ้นในอีก 7 วัน ก็คือมันมีพลังงานดีๆเข้ามานั่นเอง หลังจากที่พลังงานเรามัน drop ลงนะคะ พลังงานของความสดใสมันจะกลับมาอีกครั้ง ถ้าเราเคยคิดมาก ถ้าเราเคยแบบไม่สบายใจนะคะ ความมั่นใจจะกลับมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีพิมพ์ 888 รับพลังงานดีๆ แล้วเจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ